ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
เชิญค่ะ
ค่ะ อันนี้
อันนี้แหละ
ของใครคะ
ของที่อย่างนี้
นมเปรี้ยว
อันนี้ของนมเปรี้ยวเนาะ
ของ
เจ้าหู้อยู่ว่านมเปรี้ยวคือไผ
จัก
เฮ้ยนเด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 โอเคครับ
คุณแม่หมวยนะคะ
คุณแม่หมวยนะครับ
แล้วก็ทานได้หลายๆคนเลยนะคะ
ให้รับอันว่าถ้าถึงมือสะก้อนเพิ่นว่านะ
ค่ะ ค่ะนี่นะคะจากแม่ปุ้ยนะคะ ก็เป็นสะพานบุญมาจากแม่หมวยนะคะ
โอ้โห
แม่หมวย
มีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลย
ก็เลยรับแทนนะคะ
ครับโอเคครับ
เปรี้ยวนะคะ
กำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วตอนนี้นะครับ
กี่ไม้ครับ
มาแล้วนะคะนี่นะคะ เข้าได้ค่ะ เข้าได้ค่ะ ใครจะกิน ไม่ ชอบกิน อยากกินโกโก้มากกว่า โกโก้นี่แหละนะโกโก้ไงเวลาชงอะไรเงี้ยมันหอม ช็อกโกแลตกินมันดีนะพูดถึง
เมื่อวานมีแต่นั่นไม่ใช่เหรอ
แต่ชงไม่อร่อย
จริงๆมีรถขี่ก็ดีเหมือนกันนะ ไปได้ทุกที่ถ้าฝนตกมันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
แต่นะ
ถ้าฝนตกมันก็ขี่ไม่ได้นะ รถไฟฟ้า
มันถ้าเครื่องมันนั่นนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเครื่องมันเขาเรียกว่าอะไรอะคือมันไม่ให้โดนน้ำอ่ะ ตอนแรกหนูกะว่าจะไปเอาอันนี้แหละ กะว่าจะให้แฟนเอามาให้อันนี้แหละหนูจะไม่เอามอเตอร์ไซค์ใหญ่นี้มาเนาะ พอเราไปดูการใช้รถไฟฟ้านะ <laughs> ก็เลยไม่เอาเอารถนี่แหละสตาร์ทมือสตาร์ทขานี่แหละเอามอเตอร์ไซค์นี่แหละดีที่สุดไปไกลได้ถ้ารถไฟฟ้าเราไปไกลไม่ได้ไง
ไม่ไปเอาเขาแล้ว
เอาอะไร เอาอะไร
เอาคลิปนี้เอาอะไร
ไม่เป็นไร นี่นะคะเราก็มาดูบอสนาทีมานะคะเอาอะไรมาโชว์เราเนาะ
ถังมั่งมีร่ำรวย
สุขมังสุขารู
สุขค่ะ
เห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ยนะ
โอ้โหโชว์ป้าย
ดูกันชัดๆ
นะครับ
ใครว่าลุงพลป้าแตนห้ามพี่นาทีเข้า
จริงๆแล้ววันนี้จะไม่ได้มาแต่ลุงเรียกให้ขึ้นมาก็เลยมาลุงโทรขึ้นมาโทรไปว่าให้ผมขึ้นมาก็เลยขึ้นมา
ค่ะ
ก็เลยดิ่งมาเขาว่าจริงๆก็อยู่แลดูแลกกอกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็มานี่นะครับเหมือนจ่าเอ็มเลยนะครับก็เป็นเหมือนจ่าเอ็มนั่นแหละ นะครับเพราะว่าถ้าผมมาแล้วยูทูบเบอร์ที่เขาอยู่กกอกอ่ะอย่างแม่พีย่าชิยายรองพี่แดงอย่างเงี้ย
เหงาใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยแล้วก็ใครหลายคนเขาก็เหงา เขาก็เลยขอร้องว่าให้ย้ายผมมาให้ผมอยู่นู่นก็เลยคุยกับลุงว่า จันทร์ถึงศุกร์อยู่นู่น เสาร์มานี่ บางทีบางเสาร์ก็อาจจะมาบ้างไม่ได้มาบ้าง อยู่ที่ หน้าที่ภาระของเราเรารับผิดชอบนะครับ นี่ก็มันมีประเด็นดราม่าว่าเขาไม่ให้ผมเข้าจำปาดง
ดูตรง
มีบัตรด้วยค่ะ
ดูบัตรครับผมโอ้
มี
หัวแดงนะผม
มีบัตรยังไงก็เข้าได้นะคะ ไม่มีบัตรก็เข้าได้นะคะ
ไม่เคยใส่กางเกงขายาว
นี่บ่หูอ่ะ
นี่นะคะ
กูจะมีบัตรมาหาว่าแสงของง้าวอย่างนี้มีบัตรอะไรเนี่ย ก็เลยมาถามว่ามีบัตรเข้าได้ไหมครับ
เข้าได้
เข้าได้นะโอเคโอเคให้ฟิวท่าน นะครับเอ้ยวันนี้วันอะไร
วันพุธ
อ้าวกูมาทำไมวะวันนี้กลับ
พี่นาทีผิดวันค่ะ
มาทำไมวะ มาทำไมวะคิดถึงช่างพง ตรงนี้เห็นเครียด เมียไม่ให้นอนเลยด้วยไม่ให้นอนในบ้าน
ไม่ใช่
ไม่ได้ใช่
ไม่ให้ถือเงิน
ไม่ถือเงินทำไมอ่ะ
มันใช้ไม่เป็น
ให้เป็น อ่อน อ่อน นั่งอยู่ดีเรื่องอ่านท้องดูเดี๋ยว
พี่นาทีปกติพี่นาทีไม่ได้ใส่กางเกงขายาวนี่ค่ะ
อ๋อวันนี้
เป็นงานเป็นการ
เป็นงานเป็นการนิดนึงนะครับเป็นงานเป็นการนิดนึง
เป็นงานเป็นการนิดนึง
ใช่วันนี้ได้ข่าวว่าผู้หลักผู้ใหญ่มาจากต่างประเทศ ก็เลยต้องมารับหน้าเสื้อแทนนะ
อ๋อค่ะ นี่ค่ะมีรองเท้า
โอ้ บ้านเก่งบ้านเก่งก่อน
ดูก่อนดูก่อนโชว์ละโชว์ละ
หลายพันนะ
โชว์แล้วโชว์กางเกงแล้ว
เกงใน
เล่นเล่น
เคลียร์ประเด็นนะ
ประเด็นมาหูประเด็นเยอะทั้งวันประเด็นกูอยู่ก็ก้อมเนี่ยหาประเด็นมาให้กูอีกกูไม่ได้มาจับปลาดงยังมีประเด็นให้กูอีก
พี่นาทีมีประเด็นอะไรเหรอคะไม่รู้เลย
เขาบอกว่าลุงป้าเนี่ยไม่ให้พี่เข้าจับปลาดง
อ๋อ
แล้วมึงรู้ไหมว่ากูคุยกับลุงกับป้าทุกวัน นะครับหน้าสื่ออาจจะหน้าตึงๆอาจจะไม่ได้คุย นะมันเป็นแผนที่กูลองใจคน เข้าใจป่ะกูลองใจคน ที่บ่หูอ่ะตอนนี้กูไม่ได้รู้ใจคนแล้วเข้าใจไหมป่ะว่าใครคิดอะไรยังไง นะครับแต่หลังบ้านนะกูคุยกับลุงกับป้าทุกวันที่บอกหูจะ ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น
เอาสิเอาเหมือนใน TikTok เมื่อวานนะ
โถ่เอ้ย
จะโดดน้ำแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว มันมีประเด็นดราม่าเลยอ่ะ หาว่ายูทูบเบอร์ที่ฆ่าใครที่ฆ่าอะไร
โอ้
โทษเป็นยังไงกัน
ผมครับขี้ข้าเมียครับ
ฮะ
ช่างพงก็เป็นขี้ข้าเมีย
อะไร
อ๋อไม่มีใครเป็นขี้ข้าหรอครับพี่นาที
คือตรงนี้ FC ผมจะบอกให้นะครับ การที่เรามาอยู่กับลุงที่เขาช่วยกันทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยนะครับมันแลกกับยอดวิวที่เราได้จากยูทูบเบอร์
เราทำงานแลกคลิป
เราทำงานแลกคลิปนะครับถามว่าพวกเราเต็มใจไหมเต็มใจ ต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับ เหลืองคลิปกูเหลืองแล้ว คลิปกูเหลืองแล้ว
แกได้ดูคลิปเมื่อวานแล้วแกยังจำได้อยู่ไหม จระเข้ฟาดหางเลยนี่
โชว์ดิเอ้ย
ช่างพงเป็นไรเนาะ
อย่ามาข้างนี้ก็แล้วกัน
เป็นขาตั้งหน่อย
โอ้ช่างพงจะเตะแม่มาต่อยแล้วโอ้ตาย
คือเราอยู่ตรงนี้เหมือนพี่เหมือนน้องเรา
ช่างพงขออีกทีนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ต่อสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยอุปกรณ์ใกล้เคียงใครมาขอจับบลูทูธเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลย
อุปกรณ์ใกล้เคียงขอไวไฟ
ช่างพงมาใกล้ๆแม่มาต่อยหน่อย
วันนี้
โอ้
แม่มาต่อยกาก ฟันศอกนะครับผมฟันศอก
เป็นการหยอกเล่นนะคะหยอกเล่นกับ FC ทุกคนขำ
เฮ้ยอะไรมา
สนุกสนานกันเนี่ย
ตกลงว่าเขาไม่มาใช่ไหมนัดกันแล้ว
ไม่มา
เขาไม่มา
เรื่องไหน
ไปเอาของ
คลิปนี้หลายเรื่องเดียว
ถ่ายคลิปไปด้วย
เขาไม่มาครับเขาไม่มา
นะคะ ก็อย่าลืมนะมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะใครจะคิดยังไงใครจะพูดยังไงก็ช่าง
นะคะคุณนทีมาในครั้งนี้ก็มีแผนนะคะมีแผนมานะคะเนาะ ก็เราก็ได้ฟังจากปากคุณนทีแล้วนะคะเนาะมีแผนอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยนะคะ ไปช่วยลงของแล้วปะ นี่นะคะก็ เร็วๆ อย่าเพิ่งตั้งอย่าเพิ่งตั้งไปก่อน อ่ะ นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะ